นี่ผมจะพาทุกคนมา city run ที่ญี่ปุ่น เก็บเกือบทุกสวนที่โตเกียวไปดูกันเลย
วันนี้จะไปวิ่ง 4 สวน ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก่อนไปวิ่ง วิ่งเรารู้กันครับ แต่วันนี้ผมจะมาขิงให้นี่ บอกเลยว่าฟินเวอร์ วันนี้ก็จะใส่ตัวนี้ ใส่แบบนี้ข้างในเป็น long john นะ9องศาเมื่อกี้เช็ค ต้องซื้อถุงมือด้วยนะเดี๋ยวเข้า Family Mart ละกัน ถอดมือจับโทรศัพท์ได้ตัวนี้ นี่ครับทุกคนกาแฟเขาจะให้แบบให้แก้วมา แล้วเราก็มากด machine เอาเอง ซื้อกาแฟตัวไหนก็กดตัวนั้น เริ่มได้จ้า คือทุกแยกที่มีคนข้ามเนี่ย มีไฟมีคนข้ามหมดนะ บ้านเมืองดีมากๆนะครับ อุ้ยเราพอก หนาวมาก แล้วก็ไม่เห็นมีจะคนจะวิ่งเลย นี่ข้างหลังนี่ก็คือทำ interval สบายมากเลย มีแอโรบิกด้วยนะแอโรบิก ห้องน้ำสาธารณะ ดูดีมาก Vending machine คือเยอะมากนะทุกที่ คือมีให้กดน้ำให้กดอะไรตลอด รับรองหิวน้ำไม่มีอด แน่นอน นี่ผมไม่ได้พกน้ำมานะ ไม่ค่อยเหนื่อยหรอก ตารางซ้อมคือจริงๆบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นพนักงานประจำนะผมไม่ได้ซ้อมหนักขนาดนั้นนะเพราะประมาณ6 วันต่อสัปดาห์ ช่วงเข้าโปรแกรม long run วันอาทิตย์นะชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง ไม่ว่าจะโปรแกรมไหนก็ตาม จะเน้น long run เป็นพิเศษการพักคาน interval พุธ ก็จะเป็น one weight กับ one cross training ก็จะเป็น double session พฤหัส easy หรือว่า cross training ศุกร์ก็จะ
เสาร์ก็
easy ถ้าเกิด มี feel เนี่ยก็จะ tempo นะพฤหัส easy หรือเล่นบาร์ แล้วก็ easy ผมเนี่ยบางทีผมไม่วิ่ง ผม cross training เอา ปั่นจักรยานในยิมหรือว่าเล่นเครื่อง elliptical รอไฟแดง นี่ให้ดูตัวอย่าง vending machine เขา น้ำให้เลือกหลากหลายนะ นี่ตอนเช้าเข้า Family Bar นี่เซเว่น มันก็บ้านเรา แต่ว่า ข้างในก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นแหละ ผมมีความฝันว่าผมอยากกินข้าวปั้นที่ญี่ปุ่น เชื่อผมลองกินดู แม่งนี่มันข้าว คือมันเป็นแค่ข้าวจริงๆเว้ย ข้าวจริงๆ ก็ความฝันในวัยเด็กทำได้นะ แต่รู้สึกแบบอะไรวะเนี้ยจริงบ้านเมืองเขาจะเป็นตึกสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะแค่มันเป็นระเบียบพอมันดูตะมุตะมิ ใกล้เขียวละ เรามาวิ่ง ผ่านเสียว แต่ไม่กลัวครับ safe safe ครับ safe safe ครับไฟเขียวครับ ที่นี่เขาก็จะเน้นปั่นจักรยานด้วยนะ คือมันแอบมีความคล้ายเนเธอร์แลนด์เว้ย เริ่มปวดฉี่ว่าจานแต่ใกล้ถึงแล้ว เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย บอกว่าเขาสนใจแต่เรื่องตัวเองเราทำอะไรนี่เขาไม่สนเลยเมื่อกี้ไม่เขาไม่สนเลย เพราะผมแอบทำก็เมืองญี่ปุ่นเนี่ย เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักนะ นั่นมันกระบี่ โตเกียวโดมซิตี้ ก็มีสวนสนุกตรงนี้ นี่โรแมนติกเปล่าโรแมนติกเปล่าที่มา ห้องน้ำสาธารณะ สะอาดมากนะ เขามีเอ้ย ขี้ว่ะสนามอะไรวะเขาเรียกเบสบอลนะฮะ ถึงแล้วนะครับ โคชิกาวะ โคราควินการ์เด้นนะฮะผมรู้อยู่แล้วว่ามันปิดแต่ว่าผม แค่จะมาเช็คอินเฉยๆนะ Tickets office is closed ก็เดี๋ยวจะไปวิ่งรอบ Imperial Palace เมื่อวานผมไปมาแล้ว ปิดิก Imperial Palace is ปิดิกรอบนั้นอ่ะคือวิ่งได้แล้วบรรยากาศดีมาก ตัวสะอาดไม่สะอาดนะแต่มันไม่มีขยะ เป็น city run ที่เร็วมากคนนี้ น่าจะสี่อ่ะเพจสี่อ่ะ อาซาเด อาเด คนสังเกตนะรถนะ จอดติดไฟแดงที่เส้นหลังที่ให้รถจอดนะ นานครั้งที่จะเห็นจอดเกินนะ ซึ่งอันนี้คือเป็นสิ่งเอาพูดถึงปุ๊บ จอดกันเลย 100 เยนประมาณ30 บาทนะ เป็นฝั่งโน้นดีกว่าผมต้องข้ามถนนอยู่แล้ว ข้ามถนนอีกเลยว้าว ตรงตู้นะครับก็จะมีแบบถังขยะรีไซเคิลตัวนี้นะ ตู้นี้เหมือนจะแพงกว่าตู้ที่แล้วนะ อ้าว ไม่กินละ ตู้ที่แล้ว100 เยน ตู้นี้130ไม่ได้หิวเว้ย ล้างเปล่าวะซื้อของเซเว่นนะครับ ซาลาเปา กับน้ำมาขวดหนึ่งนะครับ อร่อยเวอร์ถั่วแดงกวนไปต่อครับท่านผู้ชม ไปถึงสวนที่3แล้วถึงแล้วนะทุกคน นะตรงนี้ก็จะคนวิ่งเยอะมาก Trail trail ปีหน้าเจอกันนะ trail ปีหน้าผมจะไปวิ่ง trail ไปละวันนี้ ติ้ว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 นี้ก็จะเป็นเสียงบอกว่าเฮ้ยมึงข้าม ทางม้าลายได้แล้วนะ ติ้วติ้วติ้ว ใหญ่ เหลืออีกประมาณ3 กิโล ได้ถึงแล้วหิวมากเลย So cute. Can I have a shot with him? Hello. <laughs> บอกว่า have a good day แล้วก็ bye bye นี่ถ้าผม ไม่วิ่งมานะ ผมคงไม่รู้ว่าระหว่างทางมันสวยขนาดนี้ ชอบเมืองมากดู ให้ดูดบุหรี่ตรงนั้นนะจะเป็นป้ายบอกเลย คนก็จะมาดูดตรงที่ป้ายที่เขาบอกตรงนั้นนะ ก็หมิ่นเป็นที่อ่ะ ถึงแล้วนะครับทุกคนโยโยกิ Park โยโยกิ Park ไม่คิดว่าสักวันหนึ่งจะมาทำอะไรอย่างนี้นะครับ ในเมืองที่เราดูการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กอะโดเรมอนโปเกมอน แม่มดน้อยโดเรมีอันนี้ก็ผมก็ดูนะ โยโยกิ Park ก็จะมีแบ่งหมาใหญ่หมาเล็กนะ ทำไมมันดีอย่างนี้ ของจริง มีกลุ่มนักวิ่งเยอะเลยนะครับเขาจะมีแก๊งที่แบบว่า ผู้พิการทางสายตานะครับ มาวิ่ง น่ารักมากนี่ มันชื่นใจชื่นใจ ผมพอแล้วนะ 23 กิโลจากอุเอโนะแวะมาเรื่อยๆ จนถึงโยโย โยโยกิเอ้ยไม่รู้ถูกเปล่า เดี๋ยวจะมา กิน ปิดคลิปนะครับ ฮัลโหล มาเลย มีโอกาสหน้าไปเที่ยวแล้ว พาไป long run ที่ไหนก็ไว้ว่ากันนะครับ แต่วันนี้มีความสุขมากครับ อยากให้ทุกคนถ้ามีโอกาสนะครับ ลองดูนะครับ มันดีจริงๆ ประสบการณ์บางอย่างนะครับ มันต้องซื้อตั๋วมาญี่ปุ่นนะ แต่ถ้ามาวิ่ง long run รอบโตเกียวบางมันซื้อไม่ได้นะ มันต้องมาลองนะอยากให้มาลองครับ บ๊ายบายครับ